สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอาชิกกอกค่ะ ย่าเดินมา ย่านำไข่นะคะไข่ ไข่มาให้ ป้าคนหนึ่งนะคะป้ากับลุงคน หนึ่งที่เป็น เป็นพี่สาวเบ่าต่อยคนโตนะคะ อยู่เถียงนาเป็นพี่สาวเบ่าต่อย คนโต เพื่อนเลยนะคะ อยู่เถียงนาย่าก็จะนำ มาให้บ่อยอยู่เพราะว่าแกจะ อ่ะ ไม่ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าอยู่บ้านไหม นี่ไม่ใช่เถียงนานะคะเป็นบ้านนะคะ บ้านแกนะคะ บ้านแกเอ้าทำไมไม่มีใครอันนี้ล่ะ ปทุม ปทุม เอ้า ก็เห็นดำนาอยู่ เดี๋ยว เราเรียกหาก่อนนะคะรถก็ยังอยู่ นี่ก็ดำนาอยู่ตรงนี้นะคะ ไปใส่แล้ว นี่ค่ะบ้านนะคะ บ้านเขา เดี๋ยวย่าไปเรียก ปทุม ปทุม อ้าว ไม่มีคนอยู่นะคะ ก็เห็นดำนาอยู่ มอไซค์ก็ยังอยู่ อันนี้ก็คือบ้านนะคะบ้านของป้าทุมนะคะ อยู่เถียงนา เป็นพี่สาวของบ่าวต่อยนะคะพี่สาวคนโตนะคะ พี่สาวคนโต เพิ่นไปสาย ไม่ได้ยินแล้วไปเอิ้นแล้วมานะค่อยเอิ้นสมอยอยู่สนอ เดี๋ยวย่าไปดูนะคะ แกลงไปดำนาค่ะกับตานะคะ ลงไปดำนากับตาที่ทุ่งนานะคะ บ้านก็บ้านเขานั่นแหละ แต่ว่าเขาลงไปดำนาที่ที่ทุ่งไม่เอาไข่มาให้ ย่าเอาไข่มาให้ คือเห็นดำหน้าอยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้าหันบ่คือมีเห็นคนสันดอกเอิญแม่เอแม่เอเอาเอาไข่มาเฮอเจ้า ไม่ได้ดำนาบ่ได้น้ำอยู่บ่ได้น้ำอยู่บ่
ไม่ได้ดูน้ำน่ะ
ไม่ได้
เจ้าแล้วแหละ
แล้วแล้วค่อยดูดเอาน้ำค่อยดูดห้วยทรายเอาเจ้าอยู่สิเลยอยู่เถงพูนรู้เถงผี
เก่งคุณใด
เฮิรนอยู่พูน
สวัสดีค่ะ
นำไข่มาให้เจ้า เพราะว่าตอนนั้นก็เอามาให้ก็ถึงแล้ว เอามาเฮอใหม่
หมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
เออหมดแล้ว
จ้าก็เอาเอาไข่มาเฮออันเป็นนั่นเลยน้ำแห้งไม่ได้น้ำบ่
เออ น้ำดูดเอาได้
ได้ดูดเอา
เฮ้ยหงเฮ้ยฝนยังละมาอีน่ะ
โอ้ จักแล้ว
คอยละมั่ง
มันแรงเนาะปีนี้น่ะเนาะ
เห็น
มันแรงแล้วเห็นดำหน้าอยู่ด้านหน้าเทงนะเอาคือไปซิเลอสันดอกมามัดก้าเฮอแม่ผู้ใหญ่
อยู่สิโล
มัดก้าให้แม่ผู้ใหญ่อยู่นี่นี่เอาก้าประลอง
บ่
อืมมัดก้าเฮออันเพิ่นเฮอแม่ผู้ใหญ่เพิ่น
คือว่าแล้วนะ
มัดเฮอประลองเพิ่น
ฮะมีนางวัน
โอ้
<laughs> แต่ว่าจะเป็น
บ่ บ่
เอาไปเรื่อยๆด้วยนะเอาอยู่นำไม่ได้
ครบเป็นนาทีอันเป็นนั่นเลิกความเป็นอยู่เจ้าสบายอยู่บ่เป็นนั่นเลย
สบายอยู่
อยู่เถียงหน้าก็สบายอยู่บ่
สบายอยู่
บ่
เออ
เออ
ขาดทงเงินใช้
<laughs> เป็นนั่นเลยอยู่เฮิรนอันนั้นก็สบายไม่ได้ห้าไปอยู่บ้านบ่เฮิรนไม่ได้ตั้งอยู่บ้านบ่นั่นเลย
ตั้งว่าละตั้งอยู่
บ่
ขายมันพุ่นละ
บ่
เออ
เออค่ะมันยังละตั้งแล้วอยู่เถียงอยู่แต่หน้าพี่สะกอน
เอออยู่เฮือนนางวันผัดจ้างเขาเว้าเออ
อืม เออ
อดเอา
อ่าเพิ่นเธอเขาเสา เพิ่นเธอเขาเสาและ มีแม่นเทินผู้เจ้าและมีคากเนาะ
มีคักใดนอนตอนเฮือนน้อยตูบตองกะยา
บ่ โอ
มัน้สำบายเฮา
อ่าอันอยู่อันเจ้าเราไปตั้งอยู่ดอนเลอซะดอน
เอาค่อยถมมาเด้
โอ้อยู่ดอนเจ้าถมเด้อหันนะบ่
เออ
โอ
เสาค่อย้ก็อยู่หันละเก่าเสาน่ะ
บ่
เออ
โอ้อยู่หลังอันเทินสวรรค์นะบ่
เออ อยู่คนละฝาทาง
อืม ยายอันป้าก็เป็นป้าแจ๋วเนาะป้าแจ๋วเป็นพี่สาว
จ้า
คนโต เป็นเอ้ยเป็นคนโตค่ะอันความเป็นอยู่ก็คืออยู่แต่เทงหน้าค่ะอันเฮือนก็ยังมีทันใดเนาะป้าเนาะ
อืม
ก็ อ่า ก็ ค่อนข้างจะจะเล่นแขนอยู่เนาะป้าเนาะเพราะว่าอยู่เถียงหายเถียงนาอาบน้ำได้อาบเสยเลยป้า
อาบน้ำฝนนี่แล้ว
โอ้โต้งน้ำฝนนี่บ่
เออ
ยามแลงเดะสะเจ้าเอาน้ำเสยเลย
ยามแลงก็ ไปดูดเอาน้ำย้อนมันได้เหมืองอยู่
โอ้ที่อันเอ็ดคูน้ำสร้างบ่
ไม่ได้ขุดได้เลย
เป็นนั่นเลยมันเป็นน้ำบ่อบ่
ไม่ได้ขุดมันไม่เป็น จัก
มันเป็นนั่นเลยสะสายน้ำนั่นเลยสุเจ้าอยู่นั่นนี่นะ
เฮากำลังเธอก็เมื่อ เอา
เมื่อตะเฮิน
เออลังเธอก็ เอาน้ำมันได้น้ำอยู่อัน
เจ้าเคยมีเฮาไปอยู่น้ำปะปะถมสะเคยมีเฮาไปอยู่น้ำยาย
โอ้ ยอยู่ไม่ได้
บ่ แล้วยายแล้วอยู่น้ำเพอน้ำเบ้าต่อยบ่
ต่อย
โอ้เบ้าต่อยเนาะอยู่น้ำน่ะเนาะ
อืม
อันหลังพี่เดชะเพื่อสวรรค์สวรรค์บ่อยู่หลัง
จะวันมันอยู่นี่ล่ะมันไปไปมามาอยู่
โอ้เขาเดี๋ยวอยู่พี่ เพิ่นอันนั้น เพิ่นมาอยู่อันนี้เขาก็ยังเว้าอยู่ว่า YouTube บ่จันเนาะเขาก็ว่าอันคนละโทรมาถามว่าจะเป็น YouTube บ่จันเนาะอย่าถามว่าจันนี้แหละ
อืม
เขาก็ไม่เคยเห็นจากเธอเนาะเขาก็เลยมาว่า YouTube บ่เพิ่นหรือบ่อยู่หันจันเนาะเขาก็ว่าละถามเจ้านี่ล่ะ มาถามเนาะคนมาอยู่บ้านเฮาเนาะเฮาก็ถามเนาะว่าเออเพิ่นมาเนอะเลยเนอะเลยเนาะป้าเนาะ
เออ
รู้ไหมหลายเด้อ้ออยู่บ่ป้า
เอาหาไหม เจ้าเยอะ
บ่เยอะอยู่ได้
น่าเสียมอยู่มัน
ค่อยมัดกาคือแม่ผู้ใหญ่ซะก่อนค่อยยังล่ะไปหาค่อยก็เอามาต้ม
เออ
อ้ออยู่เนาะป้าเนาะ
ไปหาเลยเออไม่ได้ฉีดยาหรอก
บ่
เออหาแถวนี้ก็ได้
อืม บ่อืมจะลงไปหาอยู่บ่ตะเก้า
ค่อยไม่ได้หาจะคือปู่ค่อยหาชุกินนะ
โอ้เจ้า
แต่เก่าค่อยก็หา
ไปไม่ได้อ่า
แต่เก่าค่อยก็หา
อืมสำบายเนาะได้โพเนาะได้โพใหม่รถ
พอมันหา พอมันหาชุกิน
ทางหาสุกินตาเท่าเจ้า
เออ เออ
เราดุเนาะ
อืม
เบิ่งเราก็ดูเราเอ็ดเวเก่งจ้ากะขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อ
จ้า
จ้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปก่อนป้ายกไข่ให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ เอฟซี
ขอบคุณค่ะ
ลุงพลป้าแตนค่ะมอบไข่ให้ป้าทุ้มนะคะ ป้าทุ้มเป็นพี่สาวคนโตของ ของป้าอาเบ่าวต้อยสาวอันนี้เนาะ
เออสวัน
อ่า จ้า จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัส